สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ BOON News ประจำวันเสาร์ที่ หนึ่ง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม BOON News ได้ทาง Facebook BOONnews YouTube ข่าวบุญ News ค่ะ นอกจากนี้นะคะ สามารถรับชมทบทวนได้ใน Zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม และที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี ค่ะ นอกจากนี้ยังออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น ด้วยค่ะ และเช่นเคยนะคะ ก่อนจะไปรับชมข่าวสารที่น่าสนใจไปรับฟังธรรมะอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า ไม่ช้าเราก็จะต้องละจากโลกนี้ไป เราจะจากโลกนี้ไปแบบไหน แบบผู้แพ้หรือผู้ชนะ ไปแบบผู้ที่ใจช้ำ หรือไปแบบผู้ที่ใจฉ่ำ ในเวลาที่เราใกล้จะตายนั้นเรามีสิทธิ์เลือกเส้นทางของเรา ณ จุดเชื่อมต่อของภพ คือมนุษย์โลก และเทวโลกนั้น หากใจเราสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ก็มีสุคติเป็นที่ไป แต่ถ้าใจเราขุ่นมัว เศร้าหมองไม่ผ่องใส ก็มีทุคติเป็นที่ไป เพราะฉะนั้น หากเรามีสมณสัญญาอย่างนี้ เราจะหลับตาลาโลกอย่างผู้ชนะไปอย่างมีความสุขสดชื่นเบิกบาน ก็ให้เราหมั่นรักษาใจของเราให้บริสุทธิ์ผ่องใสตลอดต่อเนื่องนะคะ ในช่วงนี้มาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะ ซึ่งในช่วงนี้นะคะ หลายๆหน่วยงานในวัดพระธรรมกายก็ได้เตรียมวางแผนเตรียมความพร้อมนะคะ ในการดำเนินงานพิธีถวายมหาสังฆทาน สี่หมื่น วัดทั่วประเทศไทย ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่จะถึงนี้อุปกรณ์จำเป็นหลายอย่างนะคะ ก็ต้องสั่งมาจากโรงงานผลิตค่ะ ดังเช่นกล่องไทยธรรม ซึ่งวันนี้ BOON News นะคะ ก็มีภาพนะคะ รับส่งกล่องไทยธรรมจากโรงงานมาให้ได้รับชม และก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ ในส่วนของกล่องไทยธรรม ทางพระอาจารย์และเจ้าหน้าที่ได้ประสานงานสั่งผลิตจากโรงงานกว่า สี่หมื่น กล่องที่จะต้องใช้ในงานบุญพิธีถวายมหาสังฆทาน แด่คณะสงฆ์ สี่หมื่น กว่าวัด รวมถึงไทยธรรม เจ็ด อย่าง ที่จะต้องแพ็คใส่กล่องถวายเป็นสังฆทานแด่คณะสงฆ์ ในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้ ซึ่งตอนนี้ทางโรงงานนะคะก็ได้ผลิตสินค้าจัดส่งมายังวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ครบถ้วนจำนวนแล้วค่ะ ซึ่งการสั่งสินค้ามีทั้งโรงงานในประเทศและต่างประเทศ เพราะสินค้าบางอย่างไม่มีผลิตในประเทศไทย ซึ่งสินค้าที่นำมาส่งทางเจ้าหน้าที่ได้จัดเก็บในพื้นที่อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ซึ่งตอนนี้กล่องไทยธรรมพร้อมแล้ว ไทยธรรมก็พร้อมแล้ว ส่วนการจัดแพ็คไทยธรรมจะเริ่มเมื่อไหร่นั้น ทางผู้ประสานงานดูแลจะได้ประชาสัมพันธ์ให้ทราบล่วงหน้าอีกครั้งในเร็วๆนี้ค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ และในช่วงเช้าวันนี้นะคะ ก็มีผู้นำบุญนะคะจากทั่วประเทศกว่า หนึ่งหมื่น คนค่ะ พร้อมใจกันมาร่วมในงานสัมมนาเพื่องานมหาสังฆทาน สี่หมื่น วัดทั่วประเทศนะคะ เนื่องในวันคุ้มครองโลกวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่จะถึงนี้ ซึ่งบรรยากาศนะคะก็เต็มไปด้วยความคึกคัก ผู้นำบุญทุกท่านต่างตั้งใจเกินร้อยค่ะ เพื่อที่จะทำภารกิจนี้ให้สำเร็จลุล่วง ฉลองอายุวัฒนมงคล แปดสิบเอ็ด ปีหลวงพ่อธรรมชโย เราไปรับชมภาพแห่งความปลื้มใจไปพร้อมๆกันค่ะ
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้มาเจอกัน ไม่ใช่เหตุบังเอิญที่เราได้มาพบกันเพราะมีอะไรบางอย่างเพราะมีพลังบางอย่าง ที่วนเวียนอยู่รอบๆกายเรา ผู้คนมีเป็นร้อยแล้วทำไมต้องเป็นเราผู้คนมีเป็นล้านแล้วทำไมต้องเป็นเราเพราะมีพลังบางอย่างที่เราเรียกกันว่าบุญเป็นต้นเหตุเรื่องราวดีๆบนโลกนี้ อยู่ห่างกันคนละฟ้าบุญก็พามาให้เจอกันอยู่ไกลกันคนละทิศบุญก็พามาให้พบกันโอ้ เย่เย่ บุญไม่เคยสนใจระยะทางอยู่ไกลกันเท่าไรบุญก็พามาเจอกัน จะแตกต่างกันแค่ไหนไม่ใช่สิ่งสำคัญโอ้ เย่เย่อยากบอกว่าบุญนั้นทรงพลังเหนือใครกว่าสิ่งใดๆในโลกนี้ ผู้คนมีเป็นร้อยแล้วทำไมต้องเป็นเรา ผู้คนมีเป็นล้านแล้วทำไมต้องเป็นเรา เพราะมีพลังบางอย่าง ที่เราเรียกกันว่าบุญเป็นต้นเหตุเรื่องราวดีๆบนโลกนี้ อยู่ห่างกันคนละฟ้าบุญก็พามาให้เจอกัน อยู่ไกลกันคนละทิศบุญก็พามาให้พบกันโอ้ เย่ เย่ บุญไม่เคยสนใจระยะทาง อยู่ไกลกันเท่าไร บุญก็พามาเจอกัน จะแตกต่างกันแค่ไหนไม่ใช่สิ่งสำคัญ โอ้ เย่ เย่ อยากบอกว่าบุญนั้นทรงพลังเหนือใคร กว่าสิ่งใดๆในโลกนี้ ผู้คนมีเป็นร้อยแล้วทำไมต้องเป็นเรา ผู้คนมีเป็นล้านแล้วทำไมต้องเป็นเรา เพราะมีพลังบางอย่าง ที่เราเรียกกันว่าบุญเป็นต้นเหตุเรื่องราวดีๆบนโลกนี้ อยู่ห่างกันคนละฟ้าบุญก็พามาให้เจอกัน อยู่ไกลกันคนละทิศบุญก็พามาให้พบกันโอ้ เย่ เย่ บุญไม่เคยสนใจระยะทาง อยู่ไกลกันเท่าไร บุญก็พามาเจอกัน จะแตกต่างกันแค่ไหนไม่ใช่สิ่งสำคัญ โอ้ เย่ เย่ อยากบอกว่าบุญนั้นทรงพลังเหนือใคร กว่าสิ่งใดๆในโลกนี้
และมาต่อกันนะคะที่ข่าวจากพระอาจารย์และทีมงานจากธุดงคสถานชัยบาดาล จังหวัดลพบุรีให้การอบรมศีลธรรมแก่นักเรียน โรงเรียนบ้านหนองสวง จังหวัดลพบุรีค่ะ สำหรับค่ายสมาธิกับธรรมชาติจัดขึ้นณวัดถ้ำเขาวงจังหวัดนครราชสีมา ให้กับตัวแทนนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือจำนวน สี่ สถาบันได้แก่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน และมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีค่ะ โดยทีมงานมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะส่งเสริมให้นักศึกษาได้ฝึกฝนตนเอง ผ่านกิจกรรมและบทฝึกการทำงานเป็นทีม พร้อมทั้งได้พักกายพักใจท่ามกลางธรรมชาติ อีกทั้งยังได้เรียนรู้การฝึกใจ ซึ่งสามารถนำไปฝึกฝนตนเองได้ต่อไป โดยระหว่างที่เข้าค่ายนะคะ น้องๆนักศึกษาได้ทำกิจกรรมมากมาย อาทิกิจกรรมสานสัมพันธ์ รับฟังโอวาทจากพระอาจารย์ สวดมนต์ทำวัดเย็น ฟังธรรมะ จุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา และบายศรีสู่ขวัญ นอกจากนี้นะคะยังได้ร่วมกันตักบาตร นั่งสมาธิ ร่วมกิจกรรมจากใจพี่สู่ใจน้องเป็นต้น โดยบรรยากาศในค่ายนะคะก็เต็มไปด้วยความสงบสุขท่ามกลางธรรมชาติ ทำให้น้องๆได้สัมผัสธรรมะผ่านการลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง พร้อมกันนี้ยังสนุกกับการเรียนรู้เรื่องความดีสากล และฟังธรรมจากพระอาจารย์ ได้ซึมซับธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำให้ใจสงบสุข เกิดความพร้อมที่จะนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อฝึกฝนตนเองให้เป็นทั้งคนเก่งและดี ซึ่งจะนำพาให้สังคมประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปค่ะ และมาต่อกันนะคะที่ข่าวจากพระอาจารย์และทีมงานจากธุดงคสถานชัยบาดาล จังหวัดลพบุรีให้การอบรมศีลธรรมแก่นักเรียน โรงเรียนบ้านหนองสวง จังหวัดลพบุรีค่ะ น้องๆนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองสวง จังหวัดลพบุรี ได้เข้าค่ายส่งเสริมศีลธรรม จริยธรรม โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์และทีมงาน จากธุดงคสถานชัยบาดาล ในการอบรมครั้งนี้พระอาจารย์นำนักเรียนทุกคนสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร และปฏิบัติธรรม เพื่อทำใจหยุดนิ่ง พร้อมที่จะเรียนรู้และร่วมกิจกรรมต่างๆ โดยเมื่อทุกคนใจสงบสุขแล้ว ก็ได้ร่วมกิจกรรมสันทนาการ ก่อนที่จะได้รับฟังบรรยายธรรมจากพระอาจารย์ในหัวข้อ คนเก่งและดี ศีลและห้าห้องชีวิตเนรมิตนิสัย คือพื้นที่ห้าแห่งที่เกี่ยวข้องกับตัวเราในการทำกิจวัตรประจำวัน ซึ่งล้วนมีอิทธิพลต่ออารมณ์จิตใจและนิสัยของเรา ส่งผลต่อความสุขความเจริญของชีวิตในทุกๆวันที่ผ่านไปของเราอีกด้วย ประกอบด้วยห้องนอน ห้องน้ำ ห้องแต่งตัว ห้องอาหาร และห้องเรียนค่ะ นอกจากนี้น้องๆยังได้เข้าฐานกิจกรรมความดีสากล ห้า ประการ โดยมีวิทยากรมาบรรยายให้ความรู้ พร้อมทั้งสาธิตวิธีการทำความสะอาดอย่างถูกวิธีอีกด้วย ซึ่งจากการเข้าค่ายในครั้งนี้ถือเป็นการฝึกทำงานเป็นทีม พัฒนาให้นักเรียนเป็นเด็กเก่งและดีมีศีลธรรมประจำใจ พร้อมทั้งเป็นต้นแบบ เป็นแบบอย่างให้กับเพื่อนๆนักเรียนได้ปฏิบัติตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความมีระเบียบ สะอาด รวมถึงรักษาศีลและการทำทาน ซึ่งเป็นการฝึกนิสัยดีให้ติดตัวเราไปด้วยค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เราไปรับชมบรรยากาศการลงพื้นที่ชวนบวชสามเณรในโครงการบรรพชาสามเณร ห้าพัน รูปฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จังหวัดชุมพรและจังหวัดเลย เราไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ พระพันดิตยติวังโสจากธุดงคสถานชุมพรได้ลงพื้นที่เพื่อประชาสัมพันธ์เชิญชวนเยาวชนเข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ห้าพัน รูป ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนอนุบาลชุมพร โดยได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากผู้บริหารคณะครูทุกท่าน เปิดโอกาสให้พระอาจารย์ประชาสัมพันธ์โครงการ เพื่อเป็นแนวทางให้เยาวชนฝึกฝนตนเองตามหลักพระพุทธศาสนา โดยพระอาจารย์ได้ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ความเข้าใจถึงความสำคัญของการบรรพชาสามเณรว่า การเป็นสามเณรนั้นจะได้เป็นเหล่ากอของสมณะ เป็นหน่อเนื้อพระชินสี คือเป็นบุตรของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งจะทำให้ได้บุญมาก เราสามารถนำบุญนี้ไปปิดประตูอบายให้พ่อแม่เปิดประตูสวรรค์ให้ตนเองและสามารถทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองตั้งแต่ภพชาตินี้หากเราได้ปฏิบัติตามเป็นประจำ ซึ่งได้รับความสนใจจากน้องๆนักเรียนที่กรอกใบสมัครหลายคนค่ะ ทางด้านพระอาจารย์จากศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลยได้ลงพื้นที่ชวนบวชที่โรงเรียนเทศบาลนาดินดำ สอง บ้านหนองนาทราย ซึ่งเป็นโรงเรียนในชุมชน โดยครั้งนี้มีนักเรียนสนใจสมัครบวช สิบห้า คน และจากการพูดคุยกับเด็กๆต่างให้เหตุผลในการออกบวชครั้งนี้ว่าอยากบวชเพราะอยากตอบแทนพระคุณพ่อแม่ที่เลี้ยงดูมาเป็นอย่างดีอยากเป็นคนดีอยากมีผลการเรียนที่ดีเพราะได้ยินมาว่าโครงการนี้มีการฝึกสมาธิด้วยในส่วนของคณะครูต่างก็ให้การสนับสนุนเด็กๆให้เข้าโครงการเพราะเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาเยาวชนให้เป็นเด็กที่มีความรู้ควบคู่กับศีลธรรมค่ะ
แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้าเป็นเวลาให้คนเราได้สร้างบุญ พาชีวิตก้าวเดินไปไม่ขาดทุนบุญเกื้อหนุนน้อมนำใจให้ชื่นบาน เดือนมีนามีบุญญาอันยิ่งใหญ่ชนทั้งหลายทั่วลาล้วนกล่าวขานเมืองโคราช
มาจากโคกวดครับ เห็นในเพจโคราชเอาลงครับอ๋อวันนี้ตั้งใจมาไหว้ย่าด้วยครับ ก็เลยได้โอกาสมาทำบุญตรงนี้ด้วย น่าจะเป็นบุญใหญ่ของจังหวัดนะครับเนาะนานๆทีได้จัดก็อยากให้จัดบ่อยๆ อยากให้พี่น้องชาวโคราชหรือจังหวัดใกล้เคียงครับ มาร่วมงานกันเยอะๆครับ
ก็เห็นบูธด้านข้างพอดีก็เลยได้เข้ามาร่วมทำบุญนะคะ พอดีเพิ่งรู้เหมือนกันว่าเป็นทำบุญเมืองค่ะ ก็เลยได้มีโอกาสได้มาร่วมทำบุญ ก็อยากจะเชิญชวนคนโคราชนะคะ แล้วก็บุคคลทั่วไปที่มีโอกาสได้ผ่านมาตรงแถวนี้ค่ะ ก็มาร่วมทำบุญกันได้เพราะว่าจิ๊บเองอ่ะก็มาจากต่างจังหวัดเหมือนกันนะคะก็เลยได้มีโอกาสได้มาร่วมทำบุญ
หนูก็ทราบข่าวการทำบุญใหญ่ของเมืองโคราชแล้วค่ะ มาจากที่ทำงานนะคะที่ทำงานอำเภอเมืองนครราชสีมาค่ะ ก็งานบุญนี้เป็นงานที่จัดขึ้นยากนะคะ ก็อยากเชิญชวนทุกคนมาร่วมทำบุญเยอะๆค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านแสงเพชรลำไทยสงฆ์นะครับ ท่านเป็นหัวหน้าสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมานะครับ คราวนี้ในวันที่ เก้า มีนาคมที่จะถึงนี้เนี่ยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมาของเราเนี่ยมีบทบาทสำคัญยังไงที่จะช่วยกันขับเคลื่อนนะครับ โครงการนี้การทำบุญเมือง ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปีตักบาตรพระ หนึ่งหมื่น รูปเนี่ยกับหน่วยงานอื่นๆหน่วยงานราชการอื่นๆเนี่ยเรามีบทบาทหน้าที่ยังไงบ้างครับ
ถามว่าถ้าก็บทบาทหน้าที่ใช่ไหมคะที่ที่มีส่วนร่วมก็ถือว่าเป็นเป็นหน่วยงานราชการหน่วยงานหนึ่งที่ได้
ครับผม
ร่วมบูรณาการในการทำงานกับภาคคณะสงฆ์
ครับ
ในการทำทำบุญเมืองห้าร้อยห้าสิบเจ็ดปีนะคะก็จริงๆแล้วก็ถือว่าการมีส่วนร่วมตรงนี้ก็ถือว่าใช้ทั้งแรงใช้แรงใช่ไหมคะใช้ใจนะคะใช้หลักคิดและก็ช่วยในการประชาสัมพันธ์ในการจัดงานนะคะ
อืม ครับ อืม ครับ โอ้ยอดเยี่ยมเลย
ในฐานะที่ที่ที่เราเอ่อ อยู่เขาเรียกอะไรเป็น เป็นเป็นหน่วยงานภาครัฐหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดนครราชสีมาซึ่งก็ด้วยบทบาทด้วยในการประสานสนับสนุนการดำเนินงานด้านศาสนาศิลปวัฒนธรรมที่ได้กล่าวมาแล้วนะคะ
อืม ครับ อืม
ก็มีส่วนร่วมบูรณาการก็ถือว่าเป็นฟันเฟืองหนึ่งอะค่ะที่จะไปร่วมสนับสนุนส่งเสริมในการทำงานของของคณะสงฆ์ของหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนทุกภาคส่วนนะคะในการทำกิจกรรมตรงนี้ถึงแม้เราไม่มีงบประมาณหรืออะไรได้ไปการสนับสนุนเราก็
อ่า อืม
ช่วยแรงช่วยแรงหมายความว่าอาจจะใช้กำลังคนใช้
ครับ
กำลังคน
เจ้าหน้าที่อ่า
บุคคลเจ้าหน้าที่ในการไปช่วยท่านในเรื่องพิธีการอะไรต่างๆที่พอจะช่วยได้อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ครับ อ่าวัสดุอุปกรณ์ อืม
หรือใช้ใจก็คือเหมือนเราร่วมร่วมทำบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะในการใช้ใจลงไปตรงนี้ในการช่วยสนับสนุนส่งเสริมหลักคิดอาจจะมีการเสนอแนวความคิดหรือหลักคิดต่างๆนะคะในการทำให้งานตรงนี้ออกมาดีก็คือช่วยกันเติมเสริมแต่ง
อืม ครับ อืม ครับ
ไม่ใช่แต่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมาหน่วยงานภาคส่วนต่างๆนะคะได้ได้ได้ช่วยกันนะคะระดมความคิดเห็นใช่ไหมคะในการวางแผนการทำงานให้มันสำเร็จด้วยดีนะคะ
อืม อ่า
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือช่วยในการประชาสัมพันธ์นะคะเพ้ราะถือว่าการประชาสัมพันธ์ก็เป็นเรื่องสำคัญในการจัดงานนี้ก็ต้องประชาสัมพันธ์บอกกล่าวให้ทุกคนได้รับรู้รับทราบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
โอ อืมครับผม อืม
ก็ประมาณนี้นะคะที่เราได้เข้ามามีส่วนร่วมนะคะ
โอ้ สำคัญจริงๆนะฮะ
ค่ะก็ถือว่าร่วมกันนะคะ
ครับ
ค่ะ
ในช่วงนี้เราไปติดตามรับชมข่าวสารงานบุญจากต่างประเทศกันบ้างค่ะ ไปกันที่วัดพระธรรมกายแวนคูเวอร์ประเทศแคนาดานะคะ ซึ่งก็ได้จัดกิจกรรมฝึกนั่งสมาธิให้กับชาวท้องถิ่นค่ะ โดยในครั้งนี้พระมหาสุขสันติสุปภาโส ได้เล่าถึงประโยชน์ของสมาธิและปกิณกธรรมเล็กๆน้อยๆเพื่อสร้างบรรยากาศผ่อนคลายก่อนที่จะได้นำชาวท้องถิ่นร่วมกันปฏิบัติธรรม ท่ามกลางบรรยากาศเป็นไปด้วยความสงบนิ่ง ส่วนในช่วงท้ายของการปฏิบัติธรรม พระอาจารย์ได้เมตตาตอบข้อสงสัยให้แก่ชาวท้องถิ่นเพิ่มเติม ในส่วนของการปฏิบัติธรรมในวันนี้เป็นไปด้วยความเงียบสงบ ทุกท่านนั่งสมาธิได้ความรู้สึกสงบผ่อนคลาย มีความสุข พร้อมทั้งประทับใจเป็นอย่างมากและตั้งใจที่จะกลับมาร่วมกิจกรรมดีๆเช่นนี้ในโอกาสต่อไปค่ะ ทางด้านของวัดพระธรรมกายจอร์เจียประเทศสหรัฐอเมริกาก็ได้จัดกิจกรรมนั่งสมาธิให้กับชาวท้องถิ่นค่ะ สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นในเวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น โดยชาวท้องถิ่นได้ลงทะเบียนเข้าสู่ห้องปฏิบัติธรรม ก่อนที่จะได้ร่วมกันยืดเส้นผ่อนคลายร่างกาย และแบ่งปันความดีที่ได้ทำในช่วงที่ผ่านมาในระหว่างที่รอพระอาจารย์ จากนั้นพระอาจารย์คลิ้น คุณชโวนำชาวท้องถิ่นปฏิบัติธรรม ทำใจหยุดใจนิ่งที่ศูนย์กลางกายร่วมกัน จากนั้นนั่งสมาธิเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระอาจารย์ได้เมตตาแนะนำวิธีการนั่งสมาธิเบื้องต้น เรื่องนิวรณ์ห้า และวิธีการแก้อุปสรรคการปฏิบัติสมาธิให้กับชาวท้องถิ่นได้รับฟัง เพื่อที่จะได้นำไปประยุกต์ใช้ในการฝึกสมาธิประจำวันของตนเองให้มีความสุขภายใน และมีความสุขในการดำเนินชีวิต อีกทั้งพระอาจารย์ยังได้ตอบข้อสงสัยเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมให้กับชาวท้องถิ่นอีกด้วย สำหรับช่วงท้ายชาวท้องถิ่นร่วมกันถวายปัจจัยบูชาธรรมแด่พระอาจารย์ ที่ได้เมตตาเดินทางมาสอนสมาธิที่วัดพระธรรมกายจอร์เจียในครั้งนี้ โดยในวันนี้มีชาวท้องถิ่นร่วมกิจกรรมฝึกสมาธิที่วัดพระธรรมกายจอร์เจียจำนวน สี่สิบหก ท่าน โดยทุกท่านต่างประทับใจเป็นอย่างมากที่ได้มาร่วมกิจกรรมดีๆเช่นนี้ค่ะ มาต่อกันที่ข่าวจากวัดพระธรรมกายชิคาโกประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ก็ได้จัดพิธีถวายกองบุญข้าวสารค่ะ โดยในภาคเช้าพระมหาปการชัย ปการชโยท่านประธานสงฆ์ได้นำผู้มีบุญทุกท่านสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่พระสุชาติสุจิตโตจะได้แสดงพระธรรมเทศนาเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมี จากนั้นเป็นพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีถวายข้าวสาร และพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรเครือวัน สแวเกอร์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ได้สวดมนต์บทชัยมงคลคาถา ส่วนผู้แทนประธานบุญพิธีและสาธุชนได้น้อมถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถา ทั้งยังได้แจ้งข่าวบุญที่ทางวัดพระธรรมกายชิคาโกจะได้จัดในโอกาสต่อไป เพื่อเชิญชวนทุกท่านได้มาสั่งสมบุญร่วมกันค่ะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อนะคะ ที่วัดพระธรรมกาย ดี ซี ประเทศสหรัฐอเมริกา จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์และพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ค่ะ โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ทั้งยังสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร พระผู้ปราบมาร และปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโยเพื่อกลั่นกาย วาจาใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส เตรียมความพร้อมของใจเพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญที่กำลังจะเกิดขึ้น ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหาร โดยกัลยาณมิตรชมพูนิกส์เบนเนตเป็นประธานนำกล่าว พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพได้น้อมถวายเครื่องไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้ให้พร พร้อมทั้งให้สาธุชนรับพรพระ อธิษฐานจิตและอุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติทั้งหลาย ต่อมาได้ร่วมกันในพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์เพื่อสร้างทานบารมี สั่งสมเสบียงบุญให้เกิดขึ้น ขั้นตอนนี้เป็นการให้อายุพระพุทธศาสนา เพราะการถวายความแข็งแรงแด่พระสงฆ์อายุวันนะสุขภละจะเกิดขึ้นแก่ผู้ถวายเช่นเดียวกัน ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ได้แจ้งข่าวบุญที่จะจัดขึ้นในครั้งต่อไป เพื่อให้ทุกท่านได้มีโอกาสมาสั่งสมบุญ เพื่อใช้เป็นเสบียงติดตัวไปในภพชาติเบื้องหน้า และสามารถที่จะติดตามตามติดมหาปูชนียาจารย์ไปจนถึงที่สุดแห่งธรรมค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะวันนี้ BOON NEWS ก็มีท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศและในต่างประเทศมาฝากคุณผู้ชมนะคะ ไปติดตามรับชมกันค่ะว่าที่ไหนจะติดอันดับท็อป สิบ กันบ้างค่ะ ท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศมีดังนี้ค่ะ อันดับหนึ่ง จังหวัดหนองคาย อันดับสอง จังหวัดขอนแก่น อันดับสาม จังหวัดสกลนคร อันดับสี่ จังหวัดมหาสารคาม อันดับห้า จังหวัดแพร่ อันดับหก จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับเจ็ด จังหวัดลำปาง อันดับแปด จังหวัดลำพูน อันดับเก้า จังหวัดร้อยเอ็ด และอันดับสิบ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ส่วนท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในต่างประเทศมีดังนี้ค่ะ อันดับหนึ่ง วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย อันดับสอง วัดพระธรรมกายฟลอริดา อันดับสาม วัดพระธรรมกายนิวซีแลนด์ อันดับสี่ วัดภาวนานางาโน อันดับห้า วัดพระธรรมกายบริสเบน อันดับหก วัดพระธรรมกายโอซาก้า อันดับเจ็ด วัดพระธรรมกายเบเนลักซ์ อันดับแปด วัดพระธรรมกายไต้หวัน อันดับเก้า วัดพระธรรมกายปาล์มบีช และอันดับสิบ วัดพุชนอร์ทไรน์เวสต์ฟาเรนค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรด้วยนะคะ ในช่วงนี้เรามีข่าวประชาสัมพันธ์งานบุญมาแจ้งให้ทราบค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทุกท่านนะคะ ร่วมใจกันสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรเนื่องในวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสี่ ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ด้วยยอดสวด เจ็ด พันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ล้านจบค่ะ ส่งแล้วก็อย่าลืมนะคะ ส่งยอดสวดกันมาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟอร์ ไบรท์เตอร์ เวิลด์ ดอท คอม ค่ะ และเชิญชวนนะคะมาร่วมพิธีถวายมหาสังฆทาน สี่หมื่น กว่าวัดทั่วไทยนะคะ เพื่อกตัญญูบูชาหลวงพ่อธรรมชโย ในวาระอายุวัฒนมงคล แปดสิบเอ็ด ปี ในวันคุ้มครองโลกวันอังคารที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 หรือผู้ประสานงานที่ท่านสังกัดค่ะ และเรียนเชิญนะคะ ร่วมพิธีตักบาตรพระ หนึ่งหมื่น รูปนะคะ เพื่อทำบุญเมืองนครราชสีมา ฉลอง ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปีค่ะ ในวันอาทิตย์ที่ เก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พิธีกรรมเริ่มในเวลา หกนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ สี่ เก้า และ ศูนย์ แปด เก้า หก เก้า เก้า เจ็ด สาม หก สอง ค่ะ เชิญชวนน้องๆนะคะ นักเรียนชายสมัครร่วมโครงการบรรพชาสามเณร ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ห้าพัน รูป ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ โดยระหว่างนี้นะคะจะอบรมตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ และเชิญชวนเยาวชนชายอายุระหว่าง สิบเอ็ดถึงสิบสาม ปีเข้าร่วมโครงการหน่อแก้วปริญญาธรรม รุ่นที่ สิบสาม นะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ ณ ค่ายจองแชมป์ หมู่กุฏิสามเณรปริญญาธรรมวัดพระธรรมกาย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สอง แปด แปด หนึ่ง และ ศูนย์ หก สอง ห้า เจ็ด เก้า เก้า สาม สอง แปด ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือข่าวสารงานบุญที่ BOON NEWS นำมาฝากคุณผู้ชม ให้ได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันไปทั่วโลกค่ะ ในช่วงนี้นะคะ หมดเวลาของ BOON NEWS ลงแล้วค่ะ เรามาปิดท้ายกันที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่า นัตถิวิชาสมังมิตัง ไม่มีมิตรใดเสมอด้วยวิชาความรู้ค่ะ ในช่วงนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ